มันก็จะมาขอเยี่ยมเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวก็ เสาร์
ก็ไปนาน
เสาร์หน้าอาทิตย์หน้าก็ก็มาใหม่เดี๋ยวจะพาทีมงานมาด้วย นะเราก็จะมีเราเราก็เดี๋ยวจะมามาเยี่ยม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
เมื่อก่อนก็อุ้มเขาได้แล้วเดี๋ยวนี้อุ้มไม่ไหวก็ไม่อาศัยคนนั้นนะเขาอุ้ม
ครับ
เอาอุ้มเข้านั่งรถเข็นแล้วก็เข็นเข้าอาบน้ำ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่มีไฟอะไฟดับ
ครับผม อายุ
อายุยี่
ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
เฮเฮเลนอ่ะมัน
ฮะ ยี่สิบเอ็ด
มันเป็นเด็กพิการเดินไม่
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อ๋อสองหนึ่งยี่สิบหนึ่ง
ได้
อืม
ครับผม
ไอ้เปิ้ลพิการสมอง
เลี้ยงเขามาตอนเขาออกจากโรงพยาบาลมา
ครับ
โอ้
ไม่ค่อยเป็น
นี่อาศัยอาศัยลูกคนที่สองอ่ะ
ครับลูกคนที่สองนี่ก็ทำงานอยู่สะพานปลา
ที่สะพานปลาค่ะ
เป็นผู้ชายเหรอครับ
เป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงหมด
อ๋อ
ฉันผู้หญิงไม่ไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงหมดนะครับ
ผู้ชาย
ถ้าเกิดว่าอ่าผมมาอาทิตย์วันอาทิตย์หน้านี่เขาอยู่ไหม เออ
ถ้าบอกเขาก็คงจะอยู่ละค่ะ
ครับผม
อ่าเขาคงไม่ไปไหน
นะเอว
เพราะว่าสะพานปลาเขาทำงานถ้าเขาเปิดก็ ทำสักพักหนึ่ง
ครับผม
ก็เก้าโมงสิบโมงก็กลับมาแล้ว
ครับ
อืม
น้องเขาลุกนั่งได้ไหมครับเนี่ย
อ่ะลูกลูกลูก เอเดนลุกขึ้นนั่งสิลูก
นั่งได้นะครับผม
ลุกขึ้นนั่งลูกเดี๋ยวเออเออเออนั่งไงได้ไงได้นั่งได้นั่งน้องตรงได้ไหมลูก
ลุกนั่งได้ เขาเป็นตั้งแต่เด็กหรือเปล่าครับเนี่ย
คะ
เด็กเป็นตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เออตั้งแต่คลอดออกมาแล้วแหละ
เออตั้งแต่คลอดออกมานะครับ เพราะอะไรครับแม่เขาเป็นโรคหรือยังไงครับทำทำไมถึง
ไม่ไม่เป็นแต่เขาไม่อยู่กับฉันเขาไม่รู้เขาจะไงของเขาไม่รู้เขาก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาไปเลยไม่เขาไม่ดูไม่ไม่เลี้ยงไม่ดูไม่อะไร
ครับ ครับคือแม่เดียวกันทั้งสองคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม่เดียวกันทั้งสองคนเลยใช่ไหม
แม่เดียวสามคน
อ๋อแม่เดียวสามคน
สามสี่คนอ้อสี่คนนะลูกนี่แม่เขาเป็นคนสุดท้อง แม่คนเล็ก
อ๋อ
เนี่ยแม่คนเนี้ยแม่เขาเนี่ยเป็นคนเล็ก
เป็นลูกคนเล็กของป้า
ค่ะ
แล้วแม่คนนี้ก็เป็น
แม่แม่ฉันเออลูกฉันเหมือนกันลูกคนโต
อ๋อลูกลูกของป้า
แล้วคน ค่ะคนที่สองเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเลี้ยงอยู่
อืมทำทำไมถึงเป็นทั้งทั้งสองคนนะมันเป็นจากกรรมพันธุ์หรือยังไงครับเนี่ยหรือว่า
คนนี้ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าแม่เขาไม่อยู่กับฉันเนี่ยแม่คนเนี้ย
จากการเลี้ยงดู อ๋อเป็นทั้งสองคนลูกป้าคนนั้นก็เป็นใช่ไหมคนนี้ก็เป็น
เขา เขา คนนี้เขาเขาเป็นเขายังช่วยตัวเองได้แต่นี่ช่วยตัวเองไม่ได้แม้กระทั่งข้าวกับฉันยังต้องป้อนอยู่ทุกวัน
ครับผม
นะ
เออ
เนี่ยต้องป้อนเขาข้าวต้องอาบน้ำ อาบน้ำก็อาศัยคนนู้นเขาอุ้มให้นั่งตกรถเนี่ยแล้วก็เข็นเข้าห้องน้ำ
ครับ อ๋อคนนั้นเขา เขาอุ้มได้อะไรได้ทำได้ทำทำทำอ๋อทำแทนได้
เขาอ่าเขามีแรงเขามีแรงหน่อย อ่าเขาทำแทนไม่ได้เขาได้แต่อุ้มหาอุ้มให้อ่าแล้วก็ใช้อาบคนอาบน้ำให้เขาบางทีเขาก็อาบให้
เขายังพอรู้เรื่องอยู่ ครับ ครับเขายังพอรู้เรื่องอยู่อะไรอยู่ใช่
รู้รู้รู้ว่าจะพอรู้
ครับผม
แต่
ผมอยู่โครงการสองซอยหกนะครับโครงการสองซอยหก
นะฮะอ๋อ ยังอยู่โครงการไหน
ครับผมก็เป็นเป็นตัวแทนผู้พิการครับ ผมดูผู้พิการใน ในหมู่บ้านเนี่ยครับผม
นั่งได้แค่นี้อ่ะลุกขึ้นนั่งสิอืม เออนั่งตรงๆได้ไหมนั่งตรงๆลูกอ่ะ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 จับได้
แล้ว แล้วมี เคยมีองค์กรไหนหรือว่าใครเขามาเยี่ยมไม่มีนะมีผมคนคนคนแรกเนาะ
ไม่มีค่ะไม่เคยมีมา อ่านี่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อมีผมคนแรกคนเดียว
อืม อ่า
ต่อไปผมก็มาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วลูกสาวคนที่ทำงานอยู่สะพานปลานี่เขามีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนเลยครับอ๋ออายุเท่าไหร่ครับคนนั้น
ไม่มี อายุเนี่ยเหรอ โอ้ยสี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่า อ๋อครับ สี่สิบกว่ายังไม่มีแฟนนี่นะ
ไม่มีไม่มีในบ้านนี้ไม่มีใครมีแฟนอ่ะ มีแต่แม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 ่คนนี้อ่ะเขามีแล้วก็ออกแฟนอยู่ข้างนอก
ครับผม
เขาออกไปอยู่ตอนนั้นเขายังไม่มีแฟนเพราะเขามี ลูกมาเขามี ไม่รับผิดชอบมาทิ้งเอาไว้แล้วก็ไม่รู้ตัวไปไหน
ครับ
อืมฉันก็ต้องมารับผิดชอบอยู่ทุกวันนี้ แต่ฉันบอกลูกนะ รับผิดชอบแค่มีลมเท่านี้ยังว่าช่วยตัวเองกันเถอะไม่ว่าใคร
ครับ
อืม ฉันก็อายุป่านนี้แล้วมันก็ มันคงจะอยู่ไม่นานนะหรือยังไงก็ยังไม่รู้มันไม่รู้ชะตากรรมของฉันเหมือนกัน
ครับผม ก็ต้องก็ต้องหาคนดูแลเขาต่อไปเพราะว่าป้าก็จะอยู่ได้อีกนานก็
อืม
เท่าไหร่ก็ไม่เอาแล้วแฟนป้าล่ะครับ
ช่างช่างเขา ค่ะ
แฟน
อุ้ยไปต้องเป็นยี่สิบปีแล้วมั้ง
อ๋อเสียไปยี่สิบปีแล้ว
ได้แล้ว นานแล้วนี่
ถ้าเกิดว่าป้าป้าไม่อยู่แล้วใครจะดูแลเขาใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เขาที่มาบอกแล้วแต่
อ๋อถ้า
ฉันไม่รับรู้รับเห็นอะไรแล้วทุกวันนี้ก็ มันนึกว่าอยู่ทำไมถึง อายุป่านนี้แล้วมันไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอ่อวันไหนมาเจอลูกสาวป้าเดี๋ยวว่าฝากเบอร์โทรศัพท์ผมเอาไว้
อืม
เผื่อมีอะไรให้ช่วยเหลือครับอืมก็ประสานมาทางผมได้เลย
อันนี้เขา เขาเพิ่งไปเมื่อเช้าสายสายเนี่ยหรือเขาไปเมื่อเพราะว่าเขาไป
ครับผม
ไม่
เที่ยวแต่เขาไม่ได้บอกเขาไปไหน
ครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อความถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกผมได้ ผมบอกท่านนายกสมาคมคนพิการให้
อ่า
ครับว่าว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ย ครับ
อ่า
แต่ความช่วยเหลือในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองปรึกษาอ่า ท่านผู้ผู้สมัครสสเขตดูนะ
ค่ะ
ว่าผู้ท่านผู้สมัครสสเขตเขาเขาเขาพอจะช่วยเหลืออะไรบ้าง ก็น่าจะมามาเยี่ยมวัน วันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับเดี๋ยวท่านผู้สมัครก็จะมา
ค่ะ ค่ะ
มากับผมเนี่ยแหละก็ผมก็เป็นตัวแทนผู้พิการนั่น
ค่ะ
ท่านผู้สมัครสสเขตเขาก็จะมามาเยี่ยม มาดู ว่าพอมีอะไรจะช่วยได้ไหม ครับผม
อ๋อ
นั่งไม่ได้เหรอลูก นั่งดินั่งตรงๆเองตรงๆเอง
มันลำบากแล้วเนี่ยเพราะว่าผม ถ้าถ้าถ้าไม่มีแฟนนี่ลำบากนะ
ไม่มีไม่มีใครมีแฟนดีเขามีแม่คนนี้เขานะเขามีแฟนแล้วก็ออกไปอยู่ที่ข้างนอกแล้วก็ไม่มาด้วยนะ
ครับ ลำบากลำบาก แล้วก็เป็นอย่างนี้ด้วยครับผม
ติดต่อเขาไม่ได้เลย
แล้วก็มีมีมีหลานไหมหลานที่ปกติมีไหม
ไม่มีค่ะมีคนนี้คนคนเดียวคนแรกก็เป็นอย่างนี้
อ๋อคนเดียวคือคือว่าเอออยู่กันแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เลยถ้าถ้าเกิดว่าคุณยายเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาสองคนนี้ก็คือพี่สาวเขาเลี้ยง
พี่สาว
แต่ถ้าเกิดว่าพี่สาวเขามีครอบครัวก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ไม่มีแล้วโอ้โหบางทีจะห้าสิบแล้วไม่มีแล้วเขาคงไม่มีเขามีก็มีไปแล้ว
อ๋อ
คงคงไม่มีแล้ว
ครับ เอ่อพอจะมีเอ่อลูกเอ่อลูกสาวคนที่เขาปกติไหม
โอ้มีคนหนึ่งคนที่สามเขาออกไปอยู่ข้างนอกเขาอยู่หอพักเขาไม่อยู่ที่นี่เออมีคนลืมไปเขาชื่อแม่
ครับ แล้วเขาจะมาเขาเขาจะมาดูดูแลคุณยายได้ไหมที่อยู่หอพัก
เขาอยู่ดูแลตัวเขาเขาไม่มา มาที่นี่แหละ นานๆเขาจะมาสักครั้ง
ครับ
อืมอืมเขาก็ ไปเลี้ยงตัวเองอยู่ข้างนอกอยู่บ้านเลี้ยงคนนี้คนที่สาม
ครับ
เออแล้วแม่คนนี้คนคนที่สี่
ครับ ต่อไปผมก็จะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วกันครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเยี่ยมบ่อยๆมามาดูแลช่วยดูแลให้ ครับ ผมก็อยู่โครงการสองซอยหก ซอยหกสุดซอยครับผมเคยเคยเคยไปไหม
ไม่เคยไป
อ๋อครับผม สุดซอยเลยผมอยู่
ไม่เคยไปแค่นี้ก็ไปพวกนู้นมาเดียวก็ไม่รู้ไม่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 มีใครรู้จักใครก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ
ก็เนี่ยดูแลเขาเนี่ย
ครับ ผมก็เบื้องต้นก็ประสานทาง ท่านผู้สมัครสสเขตก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรที่ว่า
เอา
ต้องการความช่วยเหลือนอกจากนี้ก็เดี๋ยวจะจะไป ปรึกษาท่านนายกให้ครับนายกสมาคมคนพิการให้
ค่ะ ค่ะ
ว่าเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ ก็เขาน่าจะเป็นพวกเขาเรียกนะเอ่อประ ประเภทไหนประเภทเจ็ด ถ้าเกิดประเภทเจ็ดก็ต้องท่าน เอ่อ ท่านปานี ท่านปานีเขาจะดูแลเกี่ยวกับเอ่อผู้พิการประเภทเจ็ดโดยตรง ที่เกี่ยวกับพวกเอ่อเอ่อเขาเรียกสมองการรับรู้นี่โดยตรง
อ่าต้อง ไหนต้องคนนี้ต้อง
ใช่ต้อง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 สัมภาษณ์น้องเขาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เอ่ออาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับค่อย
อ่าแล้วเดี๋ยวที่เขา ถ้ารู้ออกมาเขาจะบอกให้เขาอยู่ดีเขาก็ไปนู่นไปนี่ไป
ครับผม
เมื่อเพื่อนเพื่อนมาชวนนี้เพื่อน
ทำงานองค์การสะพานปลาก็จดจดออเดอร์ที่ว่าปลาขึ้น
อ่า อ่าปลาที่ไหน
ขึ้นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักกี่กิโล
ค่ะค่ะ
เรือลำไหนมาส่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
ของบริษัทไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ อืมครับผม แล้วตอนตอนเขาจะเข้าห้องน้ำนี่เขาทำยังไง
ก็
ใส่แพมเพิร์สอย่างเดียว
เพิ่ม ก็ ใส่เพื่อไปเข้าแล้วเข้าห้องน้ำก็นี่ก็เข็น เข้าไปนั่งอาบน้ำอาบน้ำใช้มะนาวเอาให้เขา
อ๋อ อาบน้ำตอน
มันมันยังช่วยตัวเองไม่ได้มันต้องช่วยเขามาอายุเขานี่แหละ หนูบอกมานี่ไม่รู้นะหมดลมแล้วไม่รู้นะช่วยช่วยกันเองนะ
จะหมดบุญแล้วก็ช่วยกันเอง
หมดแล้วฉันไม่รู้ฉันช่วยไม่ได้ช่วยได้แค่
อ่าแล้วว่าฝากฝากฝากบอกอะไรอะไรเอ่อพี่สาวเขาก็ได้
เท่าที่มีแค่นี้ อืม
ว่าเดี๋ยวมีอะไรบอกผมไม่ช่วยก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ถ้ามีอะไรเขาบอกผมก็ได้ไม่เป็นไรผมมาช่วย ฝากบอกพี่สาวเขาก็ก็น่าน่าเจอนะเสาร์หน้าน่าจะเจอเสาร์เสาร์อาทิตย์หน้าใช่ไหม
ค่ะ เขา
ถ้าเขาไม่ได้ไปไหนอะน่าจะเจอนะครับครับผม
อ่าเขาไม่ไปไหนเขา นี่วันนี้บังเอิญเขาไปไปไปเขาผมบอกว่าไปเที่ยวแต่เขาไม่ได้บอกไปเที่ยวที่ไหน
คนไหนเขาพอพอจะมีรูปไหมว่าอ่าคนไหน
ไม่มีหรอกค่ะไม่มี
อ๋อเขาไม่ให้ถ่ายรูปไปเลยครับหรือยังไง
ไม่ได้ถ่ายอยู่ที่เขาหมดหรอกไม่ฉันไม่ไม่ได้นั่นหรอก อยู่ที่เขาหมดอยู่ที่คนที่สอง บัตรเปิดอะไรก็อยู่ที่เขาหมด
คนนี้คือคือคือหลานอ่าคือน้องน้องน้องของ
หลานนะ หลานนะเป็นเป็นเป็นลูกของน้องสาว
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นหลานของเอ่อคนที่ทำงานสะพานปลาเป็นหลาน
อ่า น้องคนแม่เขาเนี่ยเป็นน้องสาวคนเล็ก
อ๋อ
เขาเป็นคนที่สองคนนู้นคนโตคนนู้นคนแรก
คนนี้ก็คือหลานเหมือนกันหลานของ แม่คนนี้ ใช่ไหมคนนู้นหลานแม่
เป็นป้าเป็นป้า
อ๋อเป็นป้าเป็นพี่สาวของแม่คนนี้
เป็นป้า อ่า แม่คนนี้ก็เป็นคนเล็กด้วย
อ๋อครับผม ครับ
เนี่ยไม่มาหลายปีแล้วไม่รู้เป็นไรค่ะเขาเขาก็ฉันก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน
น่า
เออไม่มาด้วย
น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวใหม่เขาอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อ่า ฉันก็ไม่เคยฉันไม่เคยไปยุ่งอะไรในครอบครัวเขาเขาก็ไม่เคยมาส่งเสียอะไรฉันฉันก็ไม่เคยไปเรียกร้องเขาเหมือนกัน เนี่ยทุกทุกบาททุกตังก็คือ คนที่สอง
ครับ
ลูกคนที่สองของฉันเนี่ยเขาเป็นคนออก
แปลก
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่
ครับ
อ่าเขารับผิดชอบอยู่
แปลกมาก แปลกมากเลยเขาไม่ไม่น่าเป็นอย่างนี้ได้แปลกมาก แปลกจริงๆแปลกว่าเลย
ไม่รู้ว่า ฉันจะถามฉันก็ไม่รู้เพราะว่าแม่เขาไม่ได้อยู่กับฉันอ่ะ
ก
ไม่รู้ไปแต่ไปไหนไหนไหนมาเนี่ยเพราะพอเขามี
็
คนนี้เขาคลอดโรงพยาบาล
ครับ ครับ
เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วตัวเขาก็หายไปเลย
เขาได้ทำบุญใส่บาตรอะไรไหมไปทำบุญอะไรไหม
ฉันอ่ะฉันน่ะไป
ให้เขา
แต่ก็ถ้าฉันฉันก็ทำให้เขาเหมือนกันเพราะว่าเขา ไปไม่ได้ ฉันก็แผ่ไปให้เขา
ก็เข็น แบบว่าเข็นไปหน้าบ้านให้เขาใส่หน้าบ้านมีไหมเคยไหม ให้เขาใส่หน้าบ้าน เคยเคยใช่ไหมเคยเคยเข็นใส่หน้าบ้านเคย
ยังไงฉันเคยของเมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะว่ามันรีบมากๆเข้าเลย มามันก็มันท่วมตัวก็เลยไม่ได้ใส่
ครับ
ไม่ไม่ใส่ทุกวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็ยังไงก็ ไม่ไม่รบกวนแล้วครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อจะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วกันนะครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่าใช้ใช้คำนี้ใช้คำนี้ไม่ผ่าจะดีกว่า
ใช่ ใช่หมอไพศาลก็คือ
ต้องใช้คำนี้ผมก็เลยงงนิดนึง
คือคือแกก็บอกว่าเอ้ยถ้าจะผ่านะเขาก็จะผ่าให้แต่แกไม่การันตีไงอืมเพราะว่าเสี่ยงเพราะว่าผ่านไปสองรอบแล้ว
อืมใช่เพราะว่า อ๋ออ่าอ่าเข้าใจแล้วคือมันไม่ดีขึ้น
อืม ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นครับทำสแกนทำอะไรก็มาสองรอบ
ไม่ดีขึ้น ครับ
อืม
อ่าเข้าใจละ
ก็เลยแบบนี้จะ ดีกว่า
ครับผม
ครับ หลักๆก็คือขาไม่ไม่มีแรงมากกว่า
อืม
เป็นที่ตั้งแต่หลังลงไปไปถึงขา
แล้วมีความรู้สึกไหม
ก็ยังมีครับข้างขวามีแต่ข้างซ้าย
แต่ว่าอ่อนเขาเรียกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่าน่าจะ ใช่ครับ
อ๋อพอดูพอดูพอดูไม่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 
ไม่รีบค่ะไม่รีบไม่รีบ
เออขาไม่ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่อาจจะเป็นเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ขอขอขอไม่เราเราตั้งแต่ต้นได้ไหมครับว่าเป็นอะไร
เชิญอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะของคุณเลย
อ๋อ หลังจากต้นเหรอก็คุณพ่อเนี่ยก็คือเดิมเลยตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะเขาล้ม ล้มหน้าบ้านเราเนี่ยแหละนะครับลื่นนะครับยกกะละมังคราวนี้พอลื่นเสร็จแล้วก็มันรู้สึกปวดปวดก็ต้องไปผ่าที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ครับ
ก็หมอนรองกระดูกทับเส้น
เนี่ย
ครับ
นะครับ
อืม
ผ่าไปสองครั้งครั้งแรกคุณหมออะไรผมจำไม่ได้แต่ครั้งที่สองคือคุณหมอไพศาล พอคุณหมอไปสารผ่าเสร็จแล้วเนี่ยคือเราแกเดินมาได้ก็อีกยี่สิบปีอ่ะใช้ชีวิตปกติประจำวันอีกยี่สิบปีในการเดินพอเดินเดิน
อันนี้คือลูกชายนะครับ
ครับผม แล้วเดินเสร็จแล้วก็มาอีก แกก็เริ่มขาไม่มีแรงละเริ่มปวดปวดมันมันรีบเริ่มชาก็ไปปรึกษาหมอหมอเดิมเนี่ยแหละก็ที่ดูแลเรา
ครับ
หมอก็บอกว่าก็คือทำหลายอย่างแล้วก็คือไม่ไม่แนะนำให้ผ่านะ
ไม่ดี
ครับ
ก็คือถ้าผ่าก็คือห้าสิบห้าสิบ
ครับ
หนึ่งอาจจะมาเดินก็ได้สองอาจจะไม่ได้เดินอาจจะนอนยาวเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกที่ว่าจะไม่ผ่าดีกว่าครับเพราะว่า
เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
อายุเยอะเรื่อง
ถ้าเกิดผ่านี่ก็จะอันตราย
อันตรายนะครับส่วนนี้
ครับผม
ก็เลยดูแลแบบนี้ดีกว่าตามที่คุณหมอแนะนำ
ครับ ครับผม
ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ก็ยังขยับได้ใช่ไหมขา
ได้ใช้ใช้ใช้แขนสองแขนพยุงถัดขึ้นไป ถัดขึ้นถัดลง
ยังยังยังมีความรู้สึกใช่ไหมขา
ครับก็ยังมีความรู้สึกอยู่ครับ ในส่วนนี้
ขาไม่มีแรงนั่นแหละ
อืม ไม่มีแรงแล้วมันแบบมันช่วยพยุงส่วนอื่นไม่ได้ครับ
ครับผม
แต่ก่อนแกตัวใหญ่กว่านี้อันนี้ก็ เล็กลง
เพราะว่าไม่ไม่เอ่อการกินน้อยลง
ครับ ใช่เพราะว่าหมอบอกว่าให้ควบคุมน้ำหนักถ้าเกิดตัวใหญ่เวลาช่วยตัวเองอ่ะ
อืม
จะลำบาก
อ่ามีส่วนมี
ใช่ครับใช่
ในส่วนตรงนี้หลายๆส่วนทั้งเรื่องของการ
ส่วนใช่จริง
อะไรต่างๆด้วยครับก็เลยเออก็ควบคุมน้ำหนักด้วยครับ
ครับ
ก็ยังยังยังได้ได้ได้ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ๆตัวสุดยอดเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปผมกับกับคุณลุงด้วยนะครับ
ได้ได้